ภัยรายวันโดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน สุดท้ายบนเส้นทางกรรมของอดีตนายกทักษิณ เป็นที่ทราบชัดเจนแล้วอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องอดีตนายกทักษิณชินวัตรข้อหาเข้าข่ายตามม.112 แต่เจ้าตัวไม่ได้ไปฟังคำสั่งดังกล่าวเนื่องจากติดโควิดกระทันหันจึงขอเลื่อนไปก่อนซึ่งรายละเอียดในเนื้อหาทั้งหมดมวลชนคนที่อยากรู้ข่าวนี้ตลอดจนนักวิชาการกับพวกปากหอยปากปูรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ว่ากันไปบางคนถึงกับคิดล่วงหน้าไปว่าระหว่างที่เลื่อนนัดฟังคำสั่งอีกระยะหนึ่งเจ้าตัวเขารู้ล่วงหน้าแล้วจึงจำต้องเอาเชื้อโควิดมาติดกระทันหันเพราะกำลังตัดสินใจสู้คดีหรือขึ้นเครื่องบินส่วนตัวหนีจากประเทศไทยไปตั้งหลักอีกครั้งก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปอีกไม่นานทุกคนต้องรู้ร่วมกันแน่นอนหนีหรือสู้รู้กันได้ทั้งโลกครับคงไม่ใช่ม้วนเดียวจบอย่างที่กองเชียร์รอคอยเพราะเงื่อนไขอื่นๆที่ทยอยออกมาให้พวกเรารู้ได้มากขึ้นการเมืองในมุมรัฐบาลที่เคยคึกคักและเหิมเกริมคิดว่าไม่มีใครเหนือกว่าอำนาจการเมืองที่ว่ากันว่าการเมืองอยู่เหนือกฎหมายพรรคการเมืองอยู่เหนือนโยบายทุกอย่างจบแล้วนายนี่คือเส้นทางกรรมอีกสายหนึ่งที่กำลังเปิดทางให้คนมีกรรมเดินไปสู่เส้นทางแห่งกรรมนั้นๆจะร่ำรวยล้นฟ้าบารมีเหนือชนชั้นอื่นใช้อำนาจและเงินตราหนีทางกรรมที่ก่อไว้กับแผ่นดินไม่พ้นหรอกครับช่วงนี้คนไทยส่วนหนึ่งใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับกลัวกันว่าถ้าทักษิณเดินลอยนวลต่อไปได้เมืองนี้จะวุ่นวายถึงขั้นประชาชนถูกจูงออกมาเผาบ้านเผาเมืองอีกแล้วหรือเดือดร้อนกับการทำมาหากินจนกันแทบจะไม่มีจะกินยังคิดจะออกมาเดินนำหน้าพวกคิดร้ายต่อแผ่นดินอีกหรือก็ได้แต่ภาวนาอย่าได้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยนำไปสู่การแย่งชิงอำนาจจนกระทั่งคนมีสีนั่งรถถังติดอาวุธยึดอำนาจเด็ดขาดอีกจะหนีไปอยู่ดีมีสุขบนสมบัติมั่งคั่งอีกครั้งไปเถอะหรือชดใช้กรรมในคุกให้หมดสิ้นเสียก่อนแล้วค่อยมาคิดชดใช้บุญคุณแผ่นดินคนไทยเขารอได้นะสุคนธ์ ชัยอารีย์สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 086-995-9575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com